พี่ดาดูข่าวนี้ยังคะที่เขาโดนโกงเงินค่าตัดหญ้า300 บาทนะคะเสร็จแล้วเขาก็กลายเป็นฆาตกรขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสรุปข่าวให้ฟังเหตุมันเกิดจากว่าชายวัย38ปีคนนี้เนี่ยนะตกงานมา8เดือนแล้วแล้วก็มีลูกต้องเลี้ยงตั้งหลายคนแล้วอยู่ๆก็มีนายจ้างอ่ะมาจ้างให้เขาไปตัดหญ้าได้ค่าจ้าง300เขาก็เลยไปตัดไปทำงาน แล้วเธอคิดดูนะคนที่ไม่มีจะกินอ่ะมา8เดือนแล้วลูกรอกินข้าว มันเครียด แล้วไปตามไปทวงมาตั้งหลายรอบแค่300ไม่ยอมจ่าย แต่เห็นไหมว่าความกดดันทั้งไม่มีจะกินไม่มีงานทำแล้วลูกหลายคนรอกินข้าวจากตาม300แล้วมันแค้นอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจอ่ะ ขอตอตอยกครัว แล้วก็เลยกลายเป็นฆาตกรในช่วงเวลาชั่ววูบและตอนนี้เสียงชาวเน็ตแตก ฝ่ายแรก กลับไปเห็นใจฆาตกรชายวัย38คนนี้ว่า ดูสิทำไมโลกใบนี้มันโหดร้ายกับเขาจังเลยตกงานมา8เดือนแล้วทำไมย้อนกลับไปที่นายจ้างทำไมนายจ้างอ่ะถ้ารู้ว่าลูกเขาอ่ะอดข้าวมาตั้งหลายวันแล้วและรอจะเอาเงิน300เนี่ยไปต่อชีวิตเขาอ่ะแล้วคุณอยากจะโกงเขาหรือเปล่า กับชาวเน็ตอีกฝั่งหนึ่งต่อให้คุณจะไม่มีจะกินยังไงคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ขอต่อใคร ถูกปะตอนนี้เสียงตีกันสองฝ่ายถูกปะ แต่จะบอกว่าทุกอย่างมันจะจบ เมื่อเราเข้าใจกิเลส โลกใบนี้ มันเต็มไปด้วยกิเลสทุกคนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น คนที่ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว และการที่คุณไม่มีจะกินและคุณถูกโกงณตอนนี้และคุณอยากจะตอบโต้นายจ้างด้วยการไปขอต่อแบบนี้ ผิดศีลไหมผิดกฎแห่งกรรม หรือแม้กระทั่งนายจ้าง เห็นไหมว่าเขาทำผิดขนาดที่เขาต้องตุยไหม เขาก็ไม่ได้ผิดถึงขนาดที่จะต้องตุยถูกปะแต่เขาก็ผิดในส่วนที่ไม่ควรที่จะไปโกงเขา แต่ถ้าเกิด ทั้งสองฝ่ายใจเย็นลงอีกสักนิดหนึ่ง และถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเราเอง กลับมามีความสุขอยู่กับปัจจุบันซึ่งเรื่องนี้ทำยากไหม ยากมากโลกใบนี้มันบีบบังคับบัญชากฎแห่งกรรมมาเนี่ยเขาไม่เคยใจดีกิเลสไม่เคยใจดีกับเราเลย มันร้ายมากเลยอะแต่ถ้าวันนี้เราลองถอยกลับมาสักนิดหนึ่งใช้ชีวิตให้มันช้าลงเราลองกลับมาอยู่กับธรรมชาติและที่สำคัญนะถ้าเกิด ชายวัย38ปีมีกัลยาณมิตร หรือนายจ้างเนี่ยนะ กับมีทูตสันถวไมตรีไปคุยเป็นโจทย์กลางกันสักนิดหนึ่ง แต่เชื่อไหมว่าต่อให้มีเจ้าสัวนะมาแจกเงินชายวัย38หรือมาจ่ายเงินนายจ้างสุดท้ายปัญหานี้มันจบไหมการแค่แก้ปัญหาปลายเหตุด้วยการแจกเงินไม่ใช่แต่ถ้าเกิดกลับมาเอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองและกลับมาคิดสักนิดนึงว่าเราไปขอต่อเขาชีวิตเราจะเป็นยังไงเพื่อต้องการเงิน300นั้นหรือเพื่อระบายความแค้นไหนๆกูก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้ว กูก็ฆ่าไปเลยชีวิตแต่ชีวิตมันไม่ได้จบชาตินี้อะสิ อ่ะเผื่อบางคนไม่เชื่อชาติหน้า และคุณทำแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติชาติหน้ามันมีอ่ะคุณคิดว่าคุณต้องรับผลไหมของการกระทำชาตินี้ของคุณอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำดีต่อกันเรามีจิตรักเมตตาปรารถนาดีต่อกันกลับมาคิดว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดสมมติ อะไรเสียได้เสียไปแต่ใจเราไม่เสียแล้วเราเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเราได้อยู่เสมอชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้อยู่เสมอนะ เราทำวันนี้แม้วันนี้มันไม่ดีไม่เป็นไร ใครจะใจร้ายกับเราไม่เป็นไรแต่ขอให้เราอย่าใจร้ายกับตัวเองอย่างน้อยคุณมาเจอคลิปนี้มีพวกเราสองคนใจดีกับคนอยู่หนา